มาพี่น้องครับ
ใส่หลายก็สิเข้มแห้งพี่น้อง
มาเบิ่งคุณนายแม่สุภาพเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ครับสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
ครับ อันแขกหลอดได้ปลามา
ยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่สุภาพครัวลู่เพลินนะพี่น้องเด้อ
ครัวลำเพลิน
มาเบิ่งสูตรเด็ด
มาเบิ่งสูตรเด็ดดู
การเฮ็ดปลาร้านัวมะลาตวงของคุณนายแม่สุภาพครับ
ใส่เกลือแล้วใส่เกลือประมาณ3-4 ทัพพีนี่ล่ะ
ของเก่ายังบ่ได้กินของใหม่มาอีกแล้วครับ <laughs>
เออพี่น้อง ขั้นนี่บ่แม่นหยังเด้
อืม
แต่เก่านี่ ขั้น เอาสากนี่มาตำสากมาตำเนาะ
อืม
ตำให้มันแข็งๆไหม
ครับผม
ตำแข็งๆใส่เกลือนัวๆใส่เกลือจักหน่อยก่อน
อืม
เฮ็ดแข็งๆ
ห่วย มันบ่แม่นมันสิบ่เข้มบ่คุณนายแม่
เข้มมันเหรอ คันบ่เข้มมันก็เน่าตัว
<laughs> คันบ่เข้มมันก็เน่าตัวติ
เออ คันบ่เค็มมันก็เน่าตัว
เอาไม่อยู่ใช่ไหมถ้ามันไม่เค็ม
ใช่ ถ้าไม่เค็มมันก็เน่า
สูตรครับ การใส่เกลือนี่คือเราไม่ได้ตวงหมดคุณนายแม่กะเอาเลยบ่ครับ
จ้าเอา
ครับ
เขาบ่ได้เฮ็ดมาตรฐานคือเขา
อืม
คันผู้เขาเฮ็ดขายนี่เขามาตรฐานเด้
เอามาตรฐาน
เออ
โอ้มันจะเป็นส้มถูกไหมครับ
เออให้มันเป็นส้มโลดมันแค้นๆโลด
<laughs> อันนี้สูตรคุณนายแม่
ต้องเข้าเกลือตัว
ใส่ถุงพยายามมันปักมือนะครับนี่
บัด เอาใส่เดือนหนึงก็สิมาบัดนี้เฮาก็ใส่ห้ำล่ะมันก็สิมาเบิ่งก็สิแดงใจวาย
จักเดือนอย่างเบิ่งได้นะครับเนี่ย
เดือนหนึง
เดือนหนึงจะมาเปิดเบิ่ง
2เดือนนี่มาเปิดเบิ่งโลด
แต่ว่าเขายังกินมันได้
บ่ทันได้เป็นปีพุ่นแล้ว
เป็นปีครับ
ไผสิมากินไม่ปานนั้นเนาะเอาเฮ็ดเป็นปีพุ่นหรอก
เคยเปิดกูอะไรของเก่านะพี่น้องครับโอ
เปิดกู้
ยผู้ใหญ่บ้านนี่
แขนอันตันพุ่นแล้วเจ้า
นึกว่าอย่างผู้ใหญ่บ้านมาเปิดกูให้ปลาร้าครับ <laughs> นึกว่าเปิดกูของดี
<laughs>
อันนี้ก็จะมีห้ามออนครับพี่น้องครับแต่เอามาจะลงสีเมื่อกี้นะครับห้ามออน
ใส่ห้ามอ่อนสูตรข่อยนี่ใส่ห้ามพร้อมเด้
อ่า
ผู้ลางคนเขาจะมักไว้ซื้อเขาจะบ่ใส่ห้ามเด้
อืม
เขาจะมักใส่เกลือไว้จังซี่ล่ะ
อืม อยู่ข้างในหรือเปล่า
เขาเจ้าก็ใส่ห้าม
อืม
เฮาตำจังซี่มันก็สิแขนอันตันตัวบัดนี้
โอ
พอมันเข้าเกลือไว้เดือนนึงมันสิแขนอันตันเด้
้ อันนี้สูตรนี่เคยเฮ็ดมาแม่นบ่ครับบ่แม่นหากระดาษแปลงเคยเฮ็ดมาแต่ก่อนแต่กี้แต่เก่าเนาะ
อืม
เออ
เฮ็ดไปตามภาษาคุณแม่นี่ล่ะ
อืม
บ่มีสูตรมีเกอดอกเฮ็ดไปจังซั่นล่ะ
<laughs> สูตรอัน นัวแบบจำสูตรไม่ได้ครับพี่น้องครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เบิ่งคลิปปีหน้าได้คุณแม่สิเฮ็ดสูตรใดครับปีหน้าครับสูตรนี้สูตรต่ำนี่พี่น้อง อยู่ข้างในข้างนี้หรือเปล่าคุณมาดูฝั่งนี้ดิ
อันนี้คือให้ลุงตู่คั่วที่ว่าแขกหลอดได้มาแต่เมื่อคืนนี่เด้อพี่น้อง
อืม
แขกหลอดได้มาแล้วบัดนี้ ก็มาแช่ใส่ตู้เย็นไว้
อ่า
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วลุงตู่มาคั่วมื้อเช้านี่ แล้วก็สิได้กระปุกนึงนี่แหละเนาะ
ครับ
พี่ตา
อืม
บัดนี้ลุงตู่มาคั่วตัดหัวตัดหางออกล้างเกลือล้างเกลือออกแล้ว สะอาดสะอ้านแล้วล้างกับน้ำลุงตู่
โอ้ซาวเกลือสามน้ำหมดเลยครับ
ปาดสำพ่อมันขาวคนร้อนล่ะเนาะ
ขาวนะครับแมงวันมาใกล้เลยครับนี่ปกติเลยนี่ว้ายแมงวัน้นี่สิบึ้งๆอะไรปานนี้ครับนี่
ที่โอ ธรรมดามันสิเหม็นพึงๆนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยถ้าเหม็นพึงๆเขาก็บ่เอาอีกละ
อืม
คันเอาเน่าๆมาเฮ็ดข่อยทิ่มกับปลาเลยเด้ข่อยบ่เฮ็ดเด้
เออ
ข่อยเหม็น
อันนี้ผลงานแขกหลอดครับโอ้ย
แขกหลอดได้มาบักหลาย
ประมาณคั่วมื้อเช้านี่บ่แม่นสิ3ชั่วโมงบ่ครับ <laughs> ทอกเก็ดยากครับ
มันย้อนหยัง แต่เว้นมันบ่ได้
อืม
บัดนี้พ่อเด็กมาแขกหลอดเลยไปตึกก็ได้หลายพี่น้อง
อืม
คนมันหนีคนมันหลายแต่เว้น บัดนี้มันก็ถึงแน่บ่ถึงแน่เนาะแต่เว้นเนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านตึกคุณเนาะ
ครับ
บัดนี้ดึกมาแขกหลอดก็สิไปตึกเอามาคนมันหนีหลายบัดนี้มันก็เลยถือผู้ใดผู้ป่ามันหาวเด้
อืม โอ้ปลาใหญ่ก็มีคนได้หลายอยู่ได้ประมาณ10กว่าตัวบ่ได้คุณนายแม่ มันเงียบไปแล้วบัดนี้ปลาใหญ่มันขึ้นบัดนี้
ส่วนมากก็นี้ปลาขาวนี่แหละซุ่มเขาเจ้ายกสะดุ้งผู้ยกสะดุ้งได้เงิน2,000กว่าพะนะ
อืม
เทิงยกสะดุ้งแล้วก็ขายยกผู้ใดมาซื้อก็ขาย3 โล 100
สดๆสดๆเลยนะ
นี่ซุ่มนี่3 โล 100เขาเจ้าขาย
คือว่าบ่
เขาเจ้าก็ซื้อไปเฮ็ดปลาแดกปลาดากันล่ะ
มีการแช่แข็งอะนะไปเลือกเอาเลยขึ้นมาปึ๊บเอาเลยยังสด
เอาใส่กล่องไว้ใส่กล่องโฟมไว้
เฮ็ดสมเนาะ
ๆโดดป่องๆๆๆ
เฮ็ดสมปลานะ
เอาก็เป็นตะมันได้เอาลงมาได้กันยกขึ้น
อืม
ก็ได้เอาลงมาได้ก็ยกขึ้นก็ได้สุดต่อสุดเทียตลอดแม้เป็นตะมันดิ
อืม
โอ้ โหดเนาะ พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ตำให้มันเข้าๆกันเพราะว่าเขาบ่เอามือเศร้า
อืม
เขาบ่เอามือเศร้าเลย ตำให้มันแข็งๆจักหน่อยให้มันเข้ากันกับเกลือจักหน่อย คันบ่ใส่เกลือหลายคันบ่เข้มมันก็สิเน่าแหม
เออ
เราต้องตำให้เนื้อมันแตกให้มันเข้าเกลือจักหน่อย
อืม
คือเฮาเฮ็ดส้มปลานั่นแหละ
แล้ว
บัดนี้คันเฮาตัดหัวตัดหางออกแล้วบัดนี้เฮาออกมาบองมันก็ตำก็แหลกง่าย
สะอาดสะอ้านเด้เนาะ
สะอาดสะอ้าน
มันบ่ขม
บัดนี้คันใส่เทิงหัวมันก็บ่มีประโยชน์เอามาบองก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ต้องตัดถิ่มพี่น้อง
อืม แม่น
ผู้ละคนบางหัวมันก็เอาโลดเสียดายบ่เอา
เอาไปก็บ่ได้กินคือเก่าเนาะถิ้มคือเก่า
เอาไปก็บ่ได้กินคือเก่าพี่น้องค่ะ
โดนตัดสินทุกอย่าง
ตัดถิ่มคือเก่าก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดสะอาด
อืม
สำใดสำหนึ่งคุณแม่สุภาพก็บ่มาเฮ็ดดอกขี้คร้าน มีแต่ซื้อกินเอาโลด
<chuckles> อันนี้แสดงว่าเจอไฟบังคับครับ
<laughs> แต่ว่าผู้ใดคันผู้ใดมีปลาซิวแก้วก็เอามาขายเนี่ยเด้อค่ะเด้อ
เอาไปเฮ็ดหยังครับปลาซิวแก้วน่ะ
เอาก็สิเฮ็ดปลาแดกน้อยนั่นดิ
โอ
เฮ็ดปลาแด้กน้อยคือใส่ข้าวคั่วนำเด้
ปลาแดกน้อยกับปลาจ่อมอันเดียวกันบ่
บ่ปลาจ้อมนี่มันได้กินเร็ว
คนละอย่าง อืม
สมอุ้ยห่วย
ปลาแดกน้อยเด้
แต่ว่าปลาแดกน้อยเฮาเฮ็ดสมมุติว่า10มื้อ
อืม
15มื้อจังซี่ก็ได้กินเป็นปลาแดกน้อย
เออคันปลาจ่อมมันจักมื้อ
ปลาจ้อมนี่ไว้อาทิตย์หนึงก็ได้กินปลาจ้อมสมอุ้ยห่วย
โอ้
แต่ว่ามันเสียเร็ว
อืมมันเก็บไว้บ่ได้โดนเนาะครับเนาะ
แม่นมันเอาไว้บ่ได้โดนมันบ่คือจังปลาแดกเด้
ครับ อืม
ปลาแดกเฮาเฮ็ดใส่ห้ำใส่ข้าวคั่วนี่มันจะกินโดน
อืม
เป็นเดือนก็กินได้
ฮ้วย บัด
สมอุ้ยห่วยกับบักพริกหน่วย
มาถ่ายคลิปคุณแม่บัดคือยังบ่ทันได้อั่นเว้าหยังหลายบัดคือสิเวลาคือสิครบแล้วเนี่ยบัดถ่ายทางอื่นบัดเว้าจนขี้คร้านเว้าก็บ่ฮอดจักเทื่อเด้อครับนี่
ติ เอามันเป็นอีหยัง
อันนี้มาคุยกัน2-3คำก็สิได้เวลาแล้ว
เวลาหน้าที่มันก็สิบ่ซ้ำกันติ 60วิ
ยังว่าอยู่นี่
50วิ60วิคือเก่าหั่น
หรือว่าอาจสิมันเป็นเพราะว่ามันเพลินบ่ครับฟังไปเรื่อยๆมันแล้วเพลินบ่ครับหรือจั่งใดครับ
<laughs>
เอาไปเอามาสิได้เบิ่งสูตรปลาแดก คุณแม่จบบ่คันบ่จบเนี่ยเอาคลิป2ต่อนะคุณนายแม่เนาะเอาให้ติดตามคลิป2ต่อ
เอา อันนี้สูตรคุณแม่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ข่อยบ่เอามือเศร้าดิ
ครับ
ข่อยเอาสากตำเอาโลด บัดนี้บัดพอได้เดือนหนึงสิเปิดกูให้เบิ่งอีกเด้อบัดนี้
จังมาเบิ่ง
ว่าเฮ็ดไว้ประมาณนี้แล้วมันสิเป็นจังใด
โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
อันนี้คือตำบ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่แม่นเฮ็ดส้มปลาเด้ เฮ็ดปลาแดก ตำให้มันเข้าเกลือซื่อๆเพราะว่าคุณนายแม่บ่ได้เอาอันนี้ บ่ได้เอามือเศร้า อยากตำซื่อๆอยากตำให้มันเข้าๆกันนี่ สากตำไปตำไป เข้าๆกันปลาแดก ตำพ่อบ่บ่แม่นตำให้มันหมุนเอเล่เด้มันตำหมุนเอเล่มันก็สิเป็นสมเป็นแผ่นพุ่นเด้เนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ครึ้มคือฝนสิตกแต่บ่ตกก็มื้อเช้านี่ครึ้ม แต่บ่ตกคันมันตกมานี่ว้ายน้ำหน้าบ้านแม่สุภาพนี่
ว้ายม่วนอีกแล้ว
เต็มหมดแล้วครับตอนนี้ก็ยังอึ่งอยู่เลยครับนี่
ข้อยก็สิไปถ่ายคลิปใหม่จักหน่อยนี่ก็สิออกไปอยู่ไปถ่ายคลิปนี่
ยังไหลบ่ทันอยู่นะครับเนี่ย ไปอยู่กับคุณนายแม่
ไปลุงตู่แล้วกันลุงตู่ไปธุระธุรังมาแล้ว
มาลูกโจยังว่าโอ๊ยเสียดายมาไม่ทันคุณนายแม่เนาะซั่นนะครับ
<laughs>
<laughs> คุณนายแม่กลัวปลาเน่าครับอันเพราะว่ามันมีปลาซิว
หมกได้10 กว่าหมก
ปลาเล็กเนาะอันน้องเมย์เอามาให้น่ะโอ้
น้องเมย์เอามาให้ปลาซิวกับปลาขอน้อยปลาขอเล็ก
เออ
ก็เอามาก็มาหมกเมื่อคืนนี่กลัวปลาเน่าก่อน
แซ่บๆๆๆๆอยู่
มาหมกแล้วก็จะกินข้าวงายเมื่อกี้นี่กินกับข้าวงายนั่นแหละ
อืม ครับ
กินกับปลาซิวหมกปลาซิวได้ 10 กว่าหมกพี่น้อง
<laughs>
แซ่บอยู่เด้
อยู่
เนาะสีแต่ว่าบ่มีลูกโดดหรอก
อืม
มีลูก
มันมืดเมื่อคืนนี่มันค่ำมันหายากครับ
ลุงโตบ่ไปเอาลูกโดดมาใส่เว้ย
ยังว่าอยู่
เอาพี่น้องแคนละเด้บัดนี้แคนละเด้ ตำแคนๆแล้วตำแคนๆแล้ว
อันนี้
เอาบัดนี้สิใส่ห้ำเด้บัด
โอ้
ใส่ห้ำน้ำเด้
บ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่หยังบ่ครับ
ใส่อยู่
ใส่อยู่เนาะเอาก็สิมี
ค่อยเอาห่ำเขานำเพิ่นว่า ตำแล้วๆค่อยเอาห่ำเขานำ
ใส่ผงชูรสแหน่ แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ตำไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันแข็งตัวเข้าที่เข้าทางแล้วก็ เราก็เอารำใส่ได้บัดนี้ครับพี่น้องครับ
นี่เด้
รำใส่แล้วก็คนโคเล่โคเล่บ่ครับ
พี่น้องค่อยเอาห่ำเขานำ
โคเล่โคเล่เข้าไป เอาแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้ว
สิใส่แป้งนัวอยู่ดอก ใส่แป้งนัวนำจักหน่อยแต่ว่าบ่เอามาใส่ให้คนเห็นดอกเสียงใส่
<laughs> โอ๊ยเว้าโพดโพคือแล้วก็ได้แม่เสื่องใส่ครับพี่น้องครับ
เสียงใส่พี่น้อง
สำพอให้ข้าวกับน้ำคือแซ่บแต่ก็ญ้อนเสื่องคักๆนี่ครับนี่
เสียงเนี่ยเสียงใส่
อา
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เริ่มอันลั่นแล้วครับพี่น้องครับ
นั่น อันใส่อันนี้มันก็หอมตัวบัดนี้ใส่ห้ำ
เหลืออีกประมาณจักเดือนหนึ่งก็ได้แม่สิเปิดให้เบิ่งครับ
ใส่ห้ำ เปิดผูกให้ดู
เพิ่นว่าสิแดงใจวายมันแดงใจวายอีหลีบ่อยากมาโปรดติดตามนะพี่น้องเด้อ
แดงใจวายถือเจ้ากับหัวหลอน
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้
นั่นแหละนั่นแหละ
ช่องแม่สุภาพครัวลู่เพลินด้วยพี่น้องเด้อกดหมากกะโลงกริงกลังก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ
นั่นแหละ พี่น้อง มันเบิ่งตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งแล้วมื้อแล้วอย่าอยู่ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าผู้ละคนก็สิมักแต่เกลือไว้ซื่อๆเขาเจ้าบ่ทันใส่เด้แต่ว่าเฮามีห้ำนี่เฮาก็ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม เอา เดี๋ยวจะมาต่อคลิปหน้าใส่กระปุกครับพี่น้องครับไปแล้วนะคุณแม่เนาะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ โพดโพบักโมบักแตง